สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดไม่ได้ไปทำงานนะครับ ก็อยากจะพาทุกคนทุกท่านไปส่องดูพระที่บ้านว่ามีพระอะไรกันบ้าง โดยปกติแล้วที่บ้านก็จะทำความสะอาดพระปีละครั้งสองครั้ง ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับโอกาสและเวลา แล้วก็พระที่เห็นอยู่บนโต๊ะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่มีอยู่ในบ้าน และก็มีอีกส่วนหนึ่ง ก็ประมาณครึ่งต่อครึ่งนี่แหละครับ ที่ยังไม่ได้นำขึ้นมาบนโต๊ะ โดยส่วนตัวแล้วก็เป็นคนชอบไปวัดไปวานะครับ หลวงปู่หลวงตาท่านก็ให้มาทีละองค์สององค์ มีทั้งพระใหม่พระเก่าเราก็เก็บสะสมเอาไว้ แต่ที่สำคัญจริงๆ ก็มีการตกทอดมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นปู่ก็มี ทีนี้เราก็จะไปส่องดูกันบ้างเลยนะครับ ว่ามีพระอะไรกันบ้าง เราไปดูรูปเหมือนนะครับ ก็จะมีหลวงปู่คูณ หลวงปู่ศรี หลวงปู่มั่น หลวงปู่โต หลวงปู่ทวด พระพุทธโสธร แล้วก็ที่โต๊ะเราไปดูองค์ใหญ่ก่อนเลยนะครับ พุทธพิชัยนำโชค องค์ที่สองก็จะเป็นพระแก้วมรกตสีเขียวตัวนี้นะครับ องค์ที่สามก็พระพุทธวชิรญาณวิสุทธิ์นะครับ องค์นี้ แล้วก็องค์สี่เล็กลงมาก็จะเป็นพระกิ่งสำริดผลหลวงพ่ออุปคุตนะครับ แล้วก็มีองค์เล็กสุดนะครับ สีทองตัวนั้นก็จะเป็นพระไพรีพินาศ แล้วก็ดูชุดนี้น่าจะเป็นหลวงปู่ศรีมหาวิโรนะครับ เป็นเกจิอาจารย์ดังของจังหวัดร้อยเอ็ด ทั้งชุดนี้น่าจะเป็นหลวงปู่ศรีมีทั้งเหรียญทั้งผงนะครับ สำหรับด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวด ก็จะมีทั้งเหรียญทั้งผงเหมือนกัน วัดช้างให้ก็มีนะครับ แต่รายละเอียดเราจะยังไม่พูดถึง เราลงมาดูข้างล่างอีกสักนิดหนึ่ง ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จส่วนมากแล้วก็จะเป็นพระใหม่ พระเก่าก็มีแต่ไม่ค่อยเยอะ ตัวนี้ก็เก่านิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่รู้ที่ไปที่มาว่าวัดอะไร สมเด็จวัดระฆังก็จะมีฐานอยู่3ชั้น ถ้าเกียรติชั้นก็จะเป็นวัดเกตชโยนะครับ หูยาวตัวนี้ แล้วก็จะมีหลวงปู่พวง หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับสำหรับบนพานนะครับ ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดด้านข้างก็จะเป็นพระธาตุ ชุดนี้สีดำก็จะเป็นธาตุกายสิทธิ์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทองคำดำวัดภูข้าว ตัวนี้เป็นรุ่นรวมพลังจิต คือรวมเกจิอาจารย์ดังทั่วภาคอีสานในการปลุกเสก พระผงก็คือหยดน้ำไพลีพินาศวัดบวรวิหาร สำหรับองค์นี้ก็ขุนแผนนะครับ เป็นพระใหม่นิดหนึ่งแต่ก็อัดแน่นด้วยมวลสาร คือพุทธคุณก็เมตตามหานิยมสาวรักสาวหลง สำหรับเหรียญก็จะมีหลวงปู่สมชาย หลวงปู่ทองมา หลวงปู่ขาว หลวงปู่มั่นนะครับ เราก็จะไปดูองค์พ่อจตุคามรามเทพกันบ้างนะครับ ในช่วงปีพ.ศ. 2530 เป็นที่ฮือฮาและก็เป็นที่สนใจในเซียนพระเป็นอย่างมาก ราคาในช่วงนั้นก็อยู่ที่หลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่น จนถึงหลักแสนหลักล้าน แต่ทุกวันกระแสก็ซาลงนิดหนึ่งแล้วก็มีการทำขึ้นมาหลายรุ่นด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นโคตรเศรษฐีราชาดำเพชรพระธาตุสองคอนพระธาตุนครศรีทรัพย์รุ่งโรจน์ทรัพย์แผ่นดินทวีโภคทรัพย์พลิกชะตาฟ้าดินนะครับ แล้วก็มีอีกหลายรุ่นที่ไม่ได้พูดถึงสำหรับประวัติขององค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับ ก็จะไม่มีใครกล่าวถึงหรือว่าพูดถึงสักเท่าไหร่ เขาจะนึกถึงเฉพาะสโลแกนที่ว่ามึงมีกูไว้มึงไม่จน ก็จะเป็นที่ฮือฮากันมากในช่วงนั้น ตัวนี้ก็จะเป็นพญาเต่านะครับ แล้วก็ยันมงกุฎพระพุทธเจ้า แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับที่ชอบมากตัวนี้ก็จะเป็นพระอุปคุตปราบมารเมตตามหานิยมอุดมไปด้วยลาภเจริญรุ่งเรืองนะครับ ที่เขียนไว้ด้านหลัง คือส่วนตัวแล้วชอบแล้วก็ชอบพกติดตัวมาก แล้วตัวนี้ก็จะเป็นพระนาคปกนะครับ เป็นพระกุสมัยของพระธาตุนาดูก็ว่าได้ ก็จะขอแนะนำอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นพระพื้นที่ที่นิยมชอบเล่นกันมาก ก็จะเป็นหลวงปู่โชคชัยนวลขวาง ตัวนี้จะเป็นรุ่นสองถ้าเป็นรุ่นหนึ่งก็จะหายากนิดหนึ่งรุ่นหนึ่งราคาหลักหมื่นถึงหลักแสนนะครับ พุทธคุณก็อยู่ยงคงกระพันเมตตามหานิยม ชุดนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อคูณก็จะมีอยู่หลายรุ่นด้วยกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเหรียญปิดตามหานิยม แล้วก็จะมีพระผงปิดตาซึ่งอัดแน่นไปด้วยมวลสาร พระพุทธโสธรก็ทำขึ้นจากกระเบื้องดินเผาหลังคาโบสถ์นะครับ ตัวนี้ถือว่าไฮไลท์เลยเหล็กไหลหรือว่าตัวนี้อาจจะเป็นน้องเหล็กไหลก็คือขี้เหล็กไหล ท่านชอบน้ำผึ้งเดือนห้าก็จะให้ทุกวันศีลนะครับสำหรับอีกชุดหนึ่งเป็นพุทธคุณเมตตามหานิยมท่านเคยเห็นประหลัดขิกขึ้นมาแค่อันเดียวนะครับ แต่ตัวนี้ขึ้นมาเป็นพวง ก็ของหลวงปู่ลายซึ่งเป็นน้องของเนนแอร์นะครับสำหรับพุทธคุณนะครับก็เป็นเมตตามหานิยมค้าขายเจริญร่ำรวย ก็จะแนะนำอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่ชอบพกติดตัวไม่ว่าจะเป็นการเดินทางหรือว่าทำงาน ตัวนี้ก็สมเด็จเกศทะลุส้มวัดบวร พระกิ่งไพรีพินาศวัดบวรวิหารเหมือนกัน แล้วก็มีสมเด็จนางพญานะครับ ที่ชอบโดยส่วนตัวพกติดตัวประจำนะครับ ตัวนี้ตั้งแต่รุ่นพ่อจนถึงรุ่นลูกก็ว่าได้นะครับ เป็นพระเจ้าเกศพระองค์ของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ด้านหน้าก็จะเป็นรูปพระเจ้าเจ็ดพระองค์ด้านหลังนะครับ ก็จะมีพระเจ้าท่าปางประสูติแล้วก็คงจักรรูปสิงห์นะครับ คือพระที่มีพุทธคุณสูง ไม่ว่าจะอัดกรอบมากี่ครั้งก็แตกเหมือนเดิม ตัวนี้ห่วงด้านบนขาดตกลงมาแตกนะครับ พระที่มีพุทธคุณสูงไม่ว่าจะอัดกรอบ หรือว่าไม่ว่าจะใส่กุเข้าไปนะครับ ยังไงกุก็ต้องแตกตัวนี้กรอบก็ต้องแตกถ้ามีพุทธคุณสูงจริงๆ เราไปดูพระใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่มีความสวยงามออกแบบได้ลงตัว เป็นของหลวงพ่อพระครูวิมลบุญโกศล คือรุ่นวิ่งเสริมบารมีร้อยเอ็ดวัตถุประสงค์สร้างอาคารนิติเวชโรงพยาบาลร้อยเอ็ด คือด้านหลังตัวนี้ก็จะมีประตูเมืองสาเกต แล้วก็มีหอโหวตเป็นสัญลักษณ์เครื่องดนตรีประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ คือสโลแกนผู้ให้ย่อมชนะ ผู้นิ่งย่อมสงบ ผู้หยุดย่อมสำเร็จนะครับ เราไปดูเหรียญของหลวงปู่ทวด เหรียญโหเฮงวาสนาดีมีเงินล้นหลาม ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของหลวงปู่ทวดสำหรับด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะรูปใบหน้าที่ลงอักขระด้วยยันนะครับ มองไม่ค่อยเห็นผมก็ไม่มีกล้องที่จะส่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวปรับหาแสงสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะได้เห็นใบหน้าชัดๆ โอเคนะครับนี่ครับใบหน้าที่ลงอักขระด้วยยัน คือถ้าลงอักขระโหเฮงที่ดีวาสนาดีก็จะต้องมีเงินล้นหลามนะครับ เราก็จะไปดูหลวงปู่ทวดอีกหนึ่งองค์ คือรุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นหมื่นพันยันรวยหายห่วง ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่ทวด ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะของลงยันอักขระหมื่นพันยัน ยันนี้สวยมาก แต่น่าเสียดายที่เราไม่มีกล้องส่องให้ดู แล้วก็ในกล่องหนึ่งก็จะมีอยู่2เหรียญด้วยกัน ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเหรียญ ด้านหลังก็จะมีลักษณะรูปยันแปดทิศ คือป้องกันไปพูดผีปีศาจ แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ยังไม่อัดกรอบตัวนี้ก็ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะหมื่นพันยันเหมือนกันนะครับแล้วก็จะไปดูพญาเต่ากันสักที่หนึ่งนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปของธรรมจักรสำหรับด้านข้างรอบตัวเต่าตัวนี้ก็จะเป็นรูปของ พระสมเด็จนางพญาหรือว่าสมเด็จวัดระฆังนะครับ แล้วก็อาจจะมีอีกหลายองค์นะครับ ที่มองไม่ชัดไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรบ้าง รอบตัวเต่าตัวนี้ แล้วก็จะมีเต่าตัวเล็กอีก2ตัวที่ทำจากโลหะทองแดงตัวนี้ก็จะลงอักขระด้านหลัง คือพุทธคุณก็เมตตามหานิยมค้าขายเจริญร่ำรวยนะครับ ยันมงกุฎพระพุทธเจ้า ชุดนี้ก็จะเป็นลักษณะของใบโพที่ลงอักขระ แล้วก็ใบโพรูปใบโพของหลวงปู่ทวด พระราชธรรมานุวัตร พระธาตุนาดู พระพุทธยันตี แล้วก็หลวงปู่สวงนะครับสำหรับห้อยหน้ารถ คือเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายเจริญร่ำรวยนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเขี้ยวหมูตันลงยัน คือสามารถที่จะป้องกันพวกคุณไสยได้เป็นอย่างดี สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นกระตุดนะครับ พุทธคุณก็อยู่ยงคงกระพัน แคล้วคลาด ถ้าจะเป็นเมตตามหานิยม เราก็จะต้องยกให้ตัวนี้เลย คือปลัดขิก เมตตามหานิยมสาวรักสาวหลง แต่น่าเสียดายเล็กไปนิดหนึ่งถ้าใหญ่ๆ สาวยิ่งชอบนะครับ ศาสนาทุกศาสนาในโลกนะครับ เกิดขึ้นจากความเชื่อ ถ้าไม่มีความเชื่อศาสนาก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ ดังนั้นความเชื่อหมายถึงความคิดความเข้าใจและยอมรับนับถือ เชื่อมั่นในสิ่งหนึ่งสิ่งใด โดยไม่ต้องมีเหตุผลใดมาสนับสนุนหรือพิสูจน์ ดังนั้นบางอย่างก็อาจจะมีหลักฐานเพียงพอที่จะพิสูจน์ได้ หรืออาจจะไม่มีหลักฐานที่จะนำมาใช้เป็นพิสูจน์ในสิ่งนั้นก็ได้นะครับ แต่ที่สำคัญศาสนาพุทธก็ถือว่าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ให้เราใช้ชีวิตโดยไม่ประมาท ใช้ชีวิตให้อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขสำหรับวันนี้คลิปนี้เราก็จะต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ